งานจีนแดงครับ งานจีนแดงไปก๊อปเข้ามาครับ คุณผู้ชมทางบ้าน เห็นเขาได้ยอดวิวเยอะเอาบ้าง
ASMR
อือหือไม่มีความกรอบเลยครับคุณผู้ชมครับมีแต่ความเหี่ยวครับผมนี่นะครับเลยสาวเลย อือหือเหมือนแดกไก่ต้มแล้วคุณผู้ชมครับ แต่ไม่เป็นไร เอาหน้าพี่ไปใส่เนี่ย ไม่ล้านพี่เอาตีนถีบหน้าพี่ได้เลย พูดมาทุกคลิปแล้ว หน้าคุณก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เอาต่อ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 
ฟันไม่ ฟันจะแตก ไม่ได้ยินแน่เลยอ่ะ
มันไม่ได้ยินที่อะไรหรอก
พี่มันทำไงได้เหมือนเขาอ่ะ
นี่ล้านวิวแล้วหน้าหล่อๆพี่เป็นไงเนี่ยหนวดปลอมด้วยเนี่ย
ฮะ
ใช่ พอเถอะเกรงใจคนดู ให้เกียรติคนดูอะ คอนเทนต์เราต้องให้เกียรติคนดูคอนเทนต์ของเรา
โอ้คอนเทนต์ ไม่พูดดีกว่า
<laughs>